ไหนดูหำ
โอ้ยถ้าไม่มีกล้องเปิดแล้วนะ
อะไรนะ
ถ้าไม่มีกล้องเปิดแล้ว
ค่ะ ห้องนี้ว่ามีคนนอนบ่
โอ้มีครับ
อุ้ย
จ้า
จะบอกเลยว่าบ้านพักน่ะดีมาก
เลิศ
บักหลายห้องนึง
ลายลายเลย
ใครก่อห้องอยู่ท่านยาบักหลายนึงเด้อนี่เด้อมันสองบ้านติดกันพุ่นอุ้ยแฟนกับยูนี่ตัวนี้ อุ้ยอยากมานอนบ้านหลังนี้เด้บ้าน
ใช่บ้านไม่หมด จู่โจมตีจู่โจม
เมื่อแรกมานอนพี่กันนะผู้ชายหลาย
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงปอนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
วัวค่ะพอดีมาเปิดตัวคนที่จะได้วัวนะคะสวัสดี
ค่ะเปิดโตก็ที่จะได้ง่วบ่
สวัสดีค่ะ มาเปิดตัวคนที่จะได้วัว
บ่มีขอกบ่มีขอก
มีทำเสร็จแล้วเธอรู้ได้ไง แล้วอีกอย่างค่าขน่ส่งมันไม่แพงเดี๋ยวฉันมาเอาเองที่
นี นี
บ้านสวนเลย
่ แขก สวัสดีค่ะตู้ตู่ตู้ตู่ตู้ตู่
เดี๋ยว โกกีไปเอารองเท้าให้อยู่
จะพาบอสน้อยไปดูอ่าบ้านพักใหม่นะฮะไปกันไปดูบ้านพักเด็กๆนะคะ บอสหน่อยพี่น้องคะ เพื่อนจะไปตรวจสอบบ้านพัก
นั่นแหละ ต้องหาคนนั้นคนนี้
ผมลูกงามก็ผมแม่
ไล่คนคนไหน
เออแล้วอะไรสด ขนาดผมแม่เปียไว้ก็ยังบ่งาม
โอ้ ยบางทางแม่เหอะ
จะพาไปดูบ้านพักเด็กๆนะคะเพราะว่ายังไม่ไปนะคะ อ่ะนั่งหลังก็ได้ค่ะ ไม่อยู่นั่งหลังก็ได้
จีแต่ในบ้านก็กว้างพะแยงแล้ว
นี่มันมีหม่องออกกำลังกายหม่องนี้มีหม่องให้เด็กหน่อยมานั่งเล่นเข้ามา
ล่าสุดจะไปว่ายน้ำพะนะช่วงนั้น
อยู่ใส่สาวไอ้น้ำ
น้ำหมู่บ้านคนละหาสิบบาท
โอ้อยู่ทางตลาดพุ่น
นี่มองนั่งกินอันชำข้างหน้าพ่อมบอก
เออมองช่ำโอ้ยดีเป็นไห้มากเป็นไห้หลายเด็กหน่อย
เอาขึ้นมาจอด โอ้โหที่จอดรถเยอะเลย
เดี๋ยวเอาพูดเธอลงโทษก่อนต้อง
ตามมา
ฉันจะไปกับรถมา
นี่ค่ะบ้านอยู่ขวามือตรงนี้นะคะว้าว พ่อเห็นอย่างพ่อ
เก็บไล่แม่ได้ขายดีเป็นไห้บรรยากาศข้างนอกดีมากนะคะ ลุงลุงลุง
ครับผม
เป็นไงลุง
โอ้บรรยากาศดีแห้งผู้จัดการ
น้องไม่หมองนั่งฉ่ำพร้อมนะ
ครับมีหมองนางมีออกออกกำลังกาย
ดีก็อยู่บ้านผุดได้หนินมีหมองนั่งเล่น
แม่นแม่น ดีดีก็อยู่ หมองอยู่บ้าน
เด็กหน่อยมักเป็นมักแล้วแบบของสิ
ข้างหน้าเพราะว่ามีหมองเล่นหมองคุ้มหมองหยังหลายนะ
โอ้อยู่ผุนก็มีเด็กหน่อยผุนบ่พากันขี่อุ่นซะลู่อยู่ผุน
ครับ
ว้าวไอ้ก้าวยังไม่ตื่นเลย ทำไมยังใส่ชุดเดิมอยู่เลย โอ้ไหนขอไปสำรวจบ้านสิ โอ้ไม่เคยเห็น อันนี้บ้านชายล้วนเหรอคะ
อาร์ตกระเทยว่าหันตื่นอยู่ ว่าหิวเข่าวอยู่นะอุ้ย แต่งหน้าพร้อมไปงานบ่หรือจังไหน
เอาเลย
เออ
เจ
ใครเนาะมีหม่องนั่งฉ่ำพร้อมเนาะมีสวนสาธารณะแบบดี อีตาคือแต่งหน้างามแถตื่นขึ้นแล้วแต่งหน้าจะไปรออะไรบ่นี่
ครับพร้อมไปแล้ว
น้องการนอนตรงไหนคะลูก
ตรงนี้ค่ะ
ใครนอนตรงนี้ อีหยังล่ะแพ้วคือจังสั่น
ฉันเป็นอันนั้น
ใครนอนอยู่ในหัน
เอาผู้ใดผู้ใดเปิดได้ยังไงนี่ เอามันหัวสมบัตินี่
หัวมั้ง ผู้ใดนอนอยู่ในนี่
อาจารย์ก็ เอามันคือหัวจังสิ
ใครนอนข้างบนน้องการ
ข้างบนมีพี่นุชซี่เอิร์นวินดี้แม่
พี่วินเนอร์
โอ้
ข้างบนบ่
เธอเธอว่ามันบอกว่ามันบอกว่าต้องปิดสวิตช์ไว้เวลาน่ะบ่ใส่น่ะสวิตช์น้ำไม่ใส่
เออมือขึ้นนี่เขามาฮอดล่ะเขาบอกว่าน้ำบ่ไหลล่ะบ่ได้เหี่ยว สงสัยสิไปเพิ่นปิดสวิตช์ไว้มั้ง
ฉันทรงบอกอยู่บ่พากันอ่านว่าสวิตช์อยู่ใส่
เออ ฉันก็ว่าอยู่
กระทรงบอกอย่างดีบ่พากันเบิ่งดีดี
ทักไปหาฉันนั่นตอนยามมื้อเช้าเจ็ดแปดโมงนี่
อุ้ยชายแท้ ชายแท้นอนป๋าหำอยู่นี่ลุยดูสิ
ผู้ใดล่ะ
วินเนอร์
คือสิปลาหำ ไหนดูหำ
โอ้ยถ้าไม่มีกล้องเปิดแล้วนะ
อะไรนะ
ถ้าไม่มีกล้องเปิดแล้ว
ค่ะ
สวยค่ะ
ห้องนี้บ่มีคนนอนบ่
สวย
อุ้ย
น่า
จะบอกเลยว่าบ้านพักน่ะดีมาก
เลิศ
บักหลายห้องนึง
ลายลายเลย
ใครก็เขาอยู่ท่านยาบักหลายนึงเด้อนี่เด้อมันสองบ้านติดกันพุ่น
ฟูจะไปซื้อฟูก่อน
แล้วมันดีมองว่ามันมีหม่องนางฉ่ำข้างหน้า
อันเป็นหมวนน่ะซื้อมาไว้ให้ปวนห้องตอนนั้น
มันดีหมองมันมีหม่องนางฉ่ำทั้งหน้านี่ล่ะแล้วก็มีหม่องเรียนหม่องเลาะ
โอ้มัน เขาเขาเอาเบิดเลยดิ
มันเหลืออยู่ข้างล่าง
เหลือยังอยู่
มีอันนุ่มๆนั่นสั้นบักหลายนึงแปลมากถ้าจะใส่
ลงล่างไปเอาแม่ได้เห็นแล้วอันที่นอน
เออ
จับแล้วมันบอมันคนเหงื่อไหลไหม
เออวินเนอร์นอนป๋าหำอยู่นั่น พี่เนยอยู่ผู้เดียวน่ะ
โอ้ยเห็นเราหาเห็นทำที่ไหนดูแบบทางเบื้องเรา
พี่วินเนอร์นอนกับ
อันนอนจะไร
พี่วินเนอร์นอนกับแคมปัส
ไปดูฝั่งนู้นพวกไงให้ไปอยากหัว
ใคร
ลงไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้มันมีสองฝั่ง
ทั้งคุณบอก
แม่น เขามีเตียงส่วนตัวความ
แบบหลาย มันพอกันนี่มันบ่
เนยเลยเรา
มาพ่อกับซื้อมาอีกตัว
เพราะว่าฉันซื้อมา
นั่นจังสันกับบ่มีผู้นอน สมัยตะกี้น่ะนอนแหย่กันว่าซั่นแล้วมันดีหม่องว่ามันมีหม่องเล่นนำ
อีหลี ยังนั่งเล่นอยู่เดินหันกันอยู่
แต่ว่านุซี่อย่าไปขี่โอนสลูเพิ่นเด้อ
โอ้ยแม่
คุณอยู่ทำคุณสไลเดอร์กับมื่นบ่ลงน้ำหมู่เด้อนั่นน่ะ
แม่บุรี
ขึ้นไปสูงๆเพิ่นสิมื่นสไลเดอร์จึ๊กลวดมันคาดนะ
แม่ก็ขึ้นเครื่องมาเนี่ย
เป็นหยัง
มึงเบาเงินบ่
ตอแหลแล้วมึงไอ้อุ้ม
เขียบมึงแรง
ใครอยากเห็นก่อนต้องโอนมา
แม่ยังเหรอ
กินแล้วค่ะ อุ้ย มีหอดพระนำผู้ใดนอนตรงนี้สัน
ไอ้คิง
เลิศเนี่ยนะคะ ออกมาข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คุณมองออกกำลังกายกันนี่ มีหมีผีพร เลิศเลิศเลิศชอบชอบ ลูกห้านันสิมาหาตะเขาเด้อจะบอกให้ เสื้อฝูงมาใส่ได้เลยเด้อนี่ไปนอนทั้งนี้
แม่ แม่โกกับทีมโน เข้าสวีทกัน เข้าสวีทกัน อ่ะห้องอัดซีแล้วก็มีแอร์
แอร์ที่บ่กล้าเปิด
เปิดเราอีกวันนั้น
อยากมันใหม่ก็เลยบ่เปิด
ยานใหม่ก็เลยมาเปิด แต่ว่ารับลมลมโกกดีมาก
แต่วันเมื่อเช้าฝน
แต่ว่าคือดีมากนะข้างหน้ามันมีที่นั่งเล่นที่ฉ่ำแต่ว่าตุงหนิงอย่าไปเล่นเครื่องเล่นเพนเดอร์
เอาอะ
ทางบุญมีฮอดสไลเดอร์มือลงนั่นหยุดจึกกลางโดดได้นะแบบมันมืนบ่ลง
บอก สไลด์มาลงวะ
เออ
แม่กันสิว่าบาปลูกคักเนี่ย
เลิศเลิศชอบชอบ
บรรยากาศดีมากแม่
บรรยากาศดี
เมื่อเช้านี้ฝนตก
ถึงว่าแบบว่าเพิ่นบ่ทันได้ปรับปรุงคือเฮาเซาแบบเร่งด่วนแล้วก็เขามาอยู่เลยเพิ่นว่าเพิ่นจะมาปรับปรุงให้เรื่อยๆเพราะว่ามันอาจจะเก่า เพราะว่าคนที่เซาไว้ก่อนน่ะเพิ่นเฮ็ดบ่ดีว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดแบบบ้านเละเบิดเลยบ้านเพิ่นสิมาซ่อมเฮาก็เลยว่าอ่าเดี๋ยวจังทยอยซ่อมเพราะว่าเฮาต้องให้ทีมงานมาอยู่ก่อนเพราะว่าทีมงานเขามาแล้วบ่มีหม้องอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิมาซ่อมแต่ว่าคือใหญ่มากแต่ก่อนจะบอกเลยว่าพวกแม่น่ะไปนอนที่วัดนะ ไปนอนวัดสะพานค่ะ
แบบเลิศ
แต่ก็คือแบบว่าข้างเทิงนี่ มันจะเป็นกรงเหล็กคือแบบว่าเป็นเป็นห้อง ขัง อ่านักโทษเก่าประตูหน้าต่างนี่เขาจะเอาเฮ็ดกรงเหล็กเบิดเลยได้ออกบ่ได้
ว้า โอ้แบบอันสมบูรณ์สมบัติสมัยตะกี้แบบ
แล้วก็เขาไปนอนบ่
ฮะ
สมบูรณ์สมบัติมา
แล้วก็เขาไปนอนบ่
แม่ละกับผีหลอกพร้อม อันเขาเขาเผากับเผาอยู่ข้างหมองนอนนั่นล่ะเมม้
เย ย
แล้วก็ข้างบนน่ะ
สู้ค่ะ
คือแบบว่ามีนักโทษเก่าตายใส่ด้วยมันกลางคืนมันสิกับลังเทือลังมือกับผีหลอก แต่ก็อยู่ได้ แต่ก็ดีดีนะคะ
รุ่นบุกเบิก
ที่วัดสะพานก็ดี ห้องน้ำเยอะเฮี้ยงกันหลายๆห้องเลยอยู่ทั้งเทิงสั้นเทิงนั่น
แต่นี่เทื่องๆนี่อาบบ่ได้เพราะว่าอาบปุ๊บทางล่างเปียก <laughs> ลงไปอาบข้างล่างน้ำกันไปเลย
แต่ว่าห้องหลาย
ดีแล้วแหละที่อยู่แบบเนี้ย
แต่ว่าห้องเยอะมากแม่ฝั่งนู้นก็กว้างค่ะ ข้างหลังอีก
ดีมากดีมาก พระอาจารย์นักดนตรี อุ้ยแฟนกับยูนี่ตัวนี้
โอ้
อุ้ยอยากมานอนบ้านหลังนี้เด้บ้าน
ใช่บ้านแม่ผมครับ จู่โจมตีจู่โจม
เมื่อแรกมานอนพี่กันนะผู้ชายหลาย
ครับผม
ห้องนี้มีผู้นอนอยู่บ่ค่ะ โอ้ห้องนี้ก็มี เลิศตลาดดีดีดี บ้านพักใหม่เลิศมากนะคะ ดีเด้อหมองนี้มันมีหมองนั่งเลย
แม่นแม่
สวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะ เห็นไปหาของกินตะเวนเว้นคุณตุ๊เตอร์
ผู้ใดบอกอีตาบอก
ฉันเห็นอยู่ร้านค้า
เอา
ร้านค้าของหันมันใกล้บ้านพักค่ะ
เอากระหิวน้ำเนาะ
เอานั่นไงมีเพื่อนแล้วน่ะลูก พี่มีนอนใส่
เพื่อนบ่ นอนอยู่โคราช
โอ้มันก็มาหอดวันวันนี้
มาหอด
รถไม่แรงมาได้
ดีเด้อหมองพักที่นี่มีหอดหมองสวนสาธารณะนั่งเล่น
เพราะว่าคันนี้มันขับฝนตกแรงไม่ได้เลย ฟิล์มมันไปหมดแล้ว
โค้งหมดแล้ว
ย่าน มันจะขึ้นฟ้าแล้วข้างหน้ามัน
ใช่ล่ะเขาสิเปลี่ยนแล้วล่ะ
ยังเป็นยังเป็นยังพอใคร
เสียนแล้ว
แต่ปัญหายังมาหอดว่าไงเนี่ยก็ คน
ปากช่องไฮเวย์
บอกว่านี่มาหอมเขาลงบอกคนแง่นี่เนี่ยก็
ปากช่องไฮเวย์แหม่
บอก
พี่หมีเพิ่งมาถึงนะ
บางน้อยฮอดบางน้อยนี่พอพอเห็น
ดีเด้อพี่น้องมีหมองนั่งเรียน มีที่ผ่อนคลายเล็กน้อยหลายพอดีเลย
จะได้ว่าได้ตื่นไงแล้ววันนี้
ฮะ
ได้นอนตีหนึ่งแล้ว
ตื่นหนึ่งละค่ะหนูนอนตั้งแต่มาหอดเลย